ังเป็นไรเยเตยงดึงเตียงดึงดน่ถอง้เยเยแล้วกูกลัวปาลุงเลยคันได้มาพกกันเลยี่เลาอะไรกับข้ปุ้นแมงมิวชิมาก็เลามาซื้บิึงครับมันเส้นก๋วยจับไม่นิบ่โดยซื้อมาลองซม้บมึงเลือกแล้วบออันนี้บอกว่านี่่ดเดเลยกเสร็จเลยเเลยเสร็จเลย เิด้เป็นอะไรปบ้งเส็ก่อเอ้นของห้าบาดสีคุลกเนาะูสิใสเนาะเส้นใสสเส้นกูัับเนาะเขาเนาะนิ่งๆปลุกปุกเนาะแค่แบแบบนละแบบพี่น้องเลยฮ้เปิดภาพมากมากับพบพ้อกับสาวน้อยเีนีอันนี่ดูเฮ้เบิ่งเบิงไผนี่ไผ่นี่ บอไายนี Bo, hmm? ah ่น่ะแค่ย <scholarship? S 2> ังลูกน่ะอ่าใส่เกิร์งามแท้อันนี้อามาใส่เกิร์งามนี่ฮะยมาใส่ลำตุ้ยโออไปตู้ตู้ใจดีบ่เดยอสบายดีตู้ใจดีเนี่ลูกเดยอดิ้นสิไปใส่ไปซื้อเฟอร์ไปซื้อเฟอร์บอเดยอ ไปเด้อไปเด้อทางไหนไปซื้อเพอร์นะ่ะพูนบอกถางเงินนั่นไม่ดัดได้ไมีได้เงินน,ะน,น่ะมีแล้วบอกเงินนั่นมาได้มีโ,มโอ้โจดเจกหลายแท้อันนี่สบายดีเด้อสวัสดีดงงเด้อพี่น้องเลยเนาะพบพ่อกันมาหนี้กับเพื่อนน้องเซอร์ินเห็นอะไรเห็นอะไรอ้อนเห็นอะไรเห็นอะไรขอบคุณค่ะพ่อภาษาอังกฤษใส่บนรั่ง <c oughs> <c oughs> สองเอาว่าชาแกบรั่วจันพ่อโบบายโบบายบายได้แต่ทำนั่นแหละก่อนได้แต่ทำนั่นหลยว่าแม่ดูคือยังเสื่อหนาเลยบอกว้านะไไหมไปชื่อเฟอไปชื่อเฟือพ่นิอถวยนึงกาแฟจอกนึงโอเค้วยจ้ะเอาเาหายชาพ่อ้รียบรอยชะคอย Thôi nhà không bị đến thì nhẹ hao hỏng... Tịp mau ý nơi đi Ờ, à, khăn bà này đó. Đôi yeah. buồng thả rồi ah, thằng này <laughs> Thấy là... lấy đấy, ăn tôm bà tôm ย่างย่างมาหนิฝนตกเมื่อคืนนี่ปลาลุู่ไยเนาะทางกะเริ่มหมั่งแล้วเนาะเมื่อเช้านี่กับฝนตกตอนประมาณสิแจ้งอะไรเนาะสี่ห้าโมงเช้าไอ้หยอย่านะเอ้หย่าไปใช้เอ้หย่านอนบ่ฮ่าย่าไปหน้าแล้วว่ะเอหย่าไปหน้าแล้วมั้งระวังยางลมเด้อคอยเด้อ

ลนมาคนเดียวนะเล่นเห็นหยางเล่นมาคนเดียวเลนไปชื่อเพว่าจะคานเงินไม่รัดเรอแยมากินกระเนมาเลยเบตมหมอนกินยจ้องกับบกล้างเลยรถดๆแดดๆดีกว่าลงไหยเนาะพ่มแล้วพร้มแล้วรานเชียวยังก็ เอาน้ำปันบ่สอะไม่รัดวเอากัะเพ้เฮยดมดมเลยยดมนเพราเาบอบอแม่นคำเลยเลยโอ้ยมันบดสอกว่ามันคำฮะเอามันไม่มาเฮาแวะผูกะ แล้วดอกมันงาไม่กี่ตุนเออหยอกมันเพิ่นผูกไว้อยู่สะดอกมันเอ่อปดังกูบชาวบ้านจริงนะเบิ่งห่าใส่สุดงามแท้อันนี้บอกให้สื่อสุดให้นี่งอไปฮะงอไปควายบ่แม่นงออันนี้ควายก็ว่างออ่อ เห็นควายก็บางงอปลาลุงเอ้ยฟังในตู้ว่ายางใส่มังหยาเด้อเราเห็นปะมาพี่มาพี่อาหอดแล้วนางใส่โอเคให้สื่อสุดแห่งงามแทะบอลุ เอายังบอกเพื่อนดูลิ้นเสียวยังฮะลิ้นเสียวยังก็ลืมนะบ่ไม่รัดบอกนี่มาพี่อวยมาพี่อ่าว่าอานังนี่นะบอกอ้ยเราบรีคือบริบอกว่าเอานนําปันเราบอกว่าเอาอย่างก็เอากาแฟเอากาแฟบ่เอากาแฟกันเนาะหะ <c oughs> กาแฟกับกระปุ้น,น,นยัง,นนอยงอยู่ยังอยู่หันแล้วซื้อเผือมาสู่กันกินก่อนบาทนี่อย่าก,กินน้าไ,ไปไปขอน้ำป้าไปไปขอน้ำป้าไปมาเมื่อกี้แล้วไปไปขอน้ำเพิ่นดู่ห์ฮะดิ้นขอกินน้ามเลยเด้อจับดีๆเด้อลุงเด้อแตกไหมอยู่เพื่อนกี่ปีประหยาก เนอยากมาเมื่อยตัดภาพมาบันทึกก็นั่งค่ะนั่งค่ะคิวอยู่ปลาลุงเอ้ยส์อ่ะโดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยใช่ลูกสร้างแล้วบ่ดิ้นเสียอยัางเฮ้ยเอาข้บวปุ้นบอกพี่บอพี่เอาขอาวปุ้กับยังเวลาดบอกข้ากาแฟข้ากาแฟบอกบอกกับกาแฟบอขอาวปุ้ขอาวปุ้กับกาแฟบอฮะเวลาบอกเจ้าอ่ะในลูก บอกแล้วเลยสั่งเลยสั่งป้าเลยสั่งเลยเมนบบเราได้ยินอยู่บหรอหนิสั่งแล้วมาดินสิกินยังจ้ะดิ้าสิกินยังจ้ะดินสิกินยังกินกระปุ่นกินกระปุ่นเอาเพชรป้อเอาเพชรป้อดินกินบ้อได้มาพี่อาจจะทานมาพี่ เกอบมาจะใช่นี่ฮะเกิดเพยยห้หนะลูกมาแมนมาแม่น,มนต์ตัวใจดีเอาเน้ตัวใจด,ดีเอาให้น่าอมเทสอันสียะนี่ที่ <c oughs> จะปูดช่างคนดิโอ้ยเอเตอร์มาหับเลยโอ้ยเอาคจ้องมาหับน้องกานจ้องเพอุย้ยเอาลูกหิวคนอ่ะทงหิวทงได้จ้ะไอเตอร์มาหับ เฮ้ยมันไปแล้วหูนึงไฮ้ย่าลุงอ่ะโอเคไปไปแต่กากันนะ้ง่ายๆไล่แล้วป่าลุงเงี้ยแบบนี้เนาะน้ำพร้อมเฟรชพอมปูนเอาขันจ้องมาเอาน้องค่ะขันจ้องพี่ขันจ้องเพลจ้องยางมาขึ้เก่ายางแดดขึ้เก่าเด้อลมพัดแห้งหมดพีวบสดอันเตือวะอันตือสาวมาหับเอาขันจ้องมาหับป่าลุงเง้ย วไปเลยวิวไปเลยเ้ยอลลินเดกตากันนะ้ดุ๋เนอหอมมักตานสุกปะมาขนเฟอร์แบบนี้ปานี้ไปลาเนาะคุณแหละไปพกพอกัน,กน oui อย e ู่เพื่อนเด้อเนาะเด็ดปลาลุงนอ๋มันตกเลยก็แดด và tới vào nó chồng phê Bà Qua tới vào nó không có <laughs> chồng phê Cứ nè Bà đây cả Nó chồng phở đây Ủa, Bà lúc bé, Thôi cửa bà đi Anh tử bà lôm hết Anh tử เด็กหูเห็นเกบมึ้ยมาลูกเห็นเก๋มึ้ยมาเห้แม่หน้าแม่ยูโอ้ลบเลยอ่อนเอเทันี่อ่อนเอเทสมามามาบาในผุ่นป้าจูป้าต่อมาหน่อยด้วยมาด มียางกามาเหมือมาหมาดกันได้มารวมกันได้เฮ้ยมาใก่กเคอมกินกินบบเซบุล่ะโบเซบุลเอาวอาอาาโอ้หนี่ทได้ลูกลานยังขึ้นมาลายนะ่ิเด้อสบายดีว้

กินพักเน่ให้กินพักจังฉลาดแล้วดิเนาะนั่งนั่งไปได้เนลยดึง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 นะเฮ้ยแล้วกูกวัวปลาลุงเลยคันได้มาพอกันเลยกะเสียงแถวแซวอบอุ่นนี่ดอกกินข้าวบ่อหน่อนข้าวบ่อฮะเดี๋ยวปนข้าวบ่อลิ้นอยากกินข้าวบ่อน้องอยากเอาอยังละหมวอีกอย่าช่นะ แช่บอลฮะวินแช่บอลแช่บอลโอ้จัดการเลยเด้อจัดการเลยมามามา จัดจัดการเลยจัดการเลยมีเกาเหลาแล้วกันขับปุ้นแมงมิวซิมาาเเกหลาลองมาซิมเบอร์กับอันเส้นกยจับเมนี่บ่โดยซื้อมาลองซิมเบิรงเลือกแล้วบ่อันนี้บอว่านี่มดตัวเลยบอใส่เลยใส่เลยลองเส้นกยจับเนาะลองมึงลองมึงเส้นกยจับเบิรงปลาลุงเลยเส้นกยจับทางเมนี่เพิ่นฝากมาให้ จีมังดูเข่ากันดีบอกกับกับกับเราเฮาเสร็จมันนุ่มนอย่งไรเบิ่งคือชิน uh> ุ่มเนาะงๆงเนี่ยอีเทนเ่หันเอือหิเเป็นอะไรปจีเบิงเสร็จกันมาตัดเซ็นของเ้าวัดจีคุณๆเนาะใส่เนาะใส่ใส่เสนกูจับเนาะเข่าเนาๆกรุบกรุบเนาะ มนแ่บไปก็ละแบี่บไปงรอ่ะแแ่บกันแหละเลยมันท้างมันมีแต่ขวเปียกเนาะมีแต่เส้นขวเปียกไม่ไม่ไม่ห้งมีแต่ขเปียกตื่นเด้อจับยวนยมามาสุดี่น้องเลยมาเด้อมาเด้อกินข่าวสามาคีม้อนี้ก็ได้ฝุ่นจองไว้น้องคนนี้กันฝุ่นจองไว้น้องคนนี้กะป๋าของนายถกับน้องอื้ยเด้อเอ กินก่อนเ้ยมนกน่ินนคิดว่าง่ะกินกินอ้าวไนี่มตนี้กินนอกไหรไปไปนี่เรากินขาดกินหนหนกกินหมอ้าวมาียนกันกินอ้าวกินกินก่อนั้งนี้ยังคั่วอยู่ไกอนดคอยกินได้โบลิมนกินถาเลยกินถานถาไป่นางถาไอหานติมปาก ป่อนข่าวน้องบอลลู้อนขลินแน่ิน่ะยิข่าลินบอ้อนข่าวน้องก็ไปนิ้วเพิ่นตะบกินปูอีกวะบดอะไรกห้องเอามูได้เอ้ยป่อนสิน้องอันนิ้วป่อนข่าวเอ้ขึ้นข้อเเลยเดียวสากี้สอเลยต่อคนมึงก้อยบ่ อ่าะเราหูเวลาได้นะตายกจะกัดไนี่็ชิบนชิบะ้นอ่ะแบแก่ไม่ลแมาแกไม่ให้วินอย่าไปเฮ็ดห่านป้าดุอย่ามาฟังห่านป้าได้ีเนยป้าขาดทุนอยู่นี่่างะามกินกยก็ตขาก็ได้ย่ดอกเพราะว่าเพียงกินได้ให้มูกินอิ่มกามาลูกคอยแบบนี้ ยางเก่งๆเนี่สิจิลอยหมูที่ย่างไงจิอ้ยเฮ็ดุเมื่อไหร่บ้างอาหารปลาังนี้กดเดตค่้ยหน่อยโอเคกระเด็ดไม่ตุ้ยแม่ของฝาดจังไม่ตุ้ยได้เห็นบห็งเห็นบ้างิเห็นบ่วกอาหารปลาหมิเห็นด็เอนี่เห็นกองแทะเขาตงเลย เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นบ่เห็นบ่น้าใส่นางหมูนางไม้ต้องเชื่อไปเรื่อยอาน่าบ่นางหมูแมงนิ้วซื้อพอแมงนิ้วซื้อเมื่อไรแต่วันนี้นางเลยมันหยาบนะปะเดาวนนี้ก็เลยต้มบ่ตอนนี้บ่หยาบแล้วใส่สใม่เพี่นอกัดกุจับาใสตะเกียบกับปรามาเนาะเมงชงนน่เอามาสองเพราะว่าลายยพืนให้ได้ซื้อสองถุงเาสองอัน เดี๋ยวเลจวดเลยจวดเลยจุดเลยจุดให้ทุกให้ล้านจะหน่อยข้่อแม่ล็ดดิลายดุเลยหลานมือเลยเนาะอายเตน้ำมันดุ๋ยน้อยจินแต่น้ำมันน้องซอเพิ่์สหมักแต่น้ำมันมาวินมาแม่ป้าเอาให้แม่กินดูแบานะกินกินกินสายกินก้อนกินก้อนป้ากินก้อนลดคันว่าหายมืวเอาไปคือสิเก่งนะลับป้าคันเท่ากินก้อนนี่ แต่บบนี้ฮกิงก้อนฮากิบดวแทงกอีกแไหนมายิงก้นไ่ซื้อใรอยู่ยิงใ่ได้ชดาชดอากันได้คอยสัก้ง้มก่้่ิเก่งบอกิเก่งได้นึงเอาอีกที้ม้ขาไเนาะแบบดีบพอดีนะิจก็มี่สี้อู่ใน่ศษเหมือไจะจิ้มองมาหนาก้อนขึ้นมันอ่ะสมแล้วสมแล้วค่ะว่าเดี่ยวเรเเมื่อคืนนี่ พอดีแต่จะหมักสุ่มแม่จริงๆแล้วว่าไม่รู้เขาเแล้ว่านบวท่านเนี่เจ้าผมมาจะเศร้าวะเออวันน้คิดว่าลุงถือไปเราไปแล้วเราไปเรียกแล้วนั่นแหละเรื่องบ้านเรื่องยังเป็นอะไรเนี่ยบ้นถ่ายเลยเนาะหัวยองบ้าร้านถ่ายเลยเสด็จเนี่ได้เสด็อยู่ได้เสดอยู่บ้างเพิ่งเ็นื่อนเด็จน่าใสใสเนาะแม่จังนายป้าใส่บ่ได้นคือว่าชิมักเลยคือสชิงมักดิ มาะ้จ้ะนะคยายของทันนตีชิบคำในเมน้าสิมมากไหมมกยู่ได้คอว่ดีได้ปลาเต๋อคือหันขางยินนะบ่ยิ่ไม่ได้บ่นหนุ่มบนเมนยงไงขาสาตอู้นป้าป็นทำลิ้นหนีป้ามึงแนีููกเจ้าน่ะน้องดึงดึงหันป้าเนยฟังหันป้าอีกเดยมึงแนลูกเจ้าหน่ะไปกินน้ำป้าไปกินน้ำป้าไป

กินกปินกินกินมามาให้่าก้ากินมาไปกินน้ำกันได้ไปฮะแล้วมาคนณนอนยัางบัรนี่มาคนไมเองเดือไมเอ็นสร้างประเทศห่างนะอ๋อใส่ได้อีกใส่ได้อีกไอเยข้ลอขเดียก็ยืสือมันแดดเราบนโลกนู้นเลยเห็ผลจกเลยจากโลกแดงเล เสรมก็แล้วก็บันวานพวกแข่งให้อันตู่ขางนาเอาไม่ำไมเราให้หรอเราเห็ดแล้วใช่ปะในทางแล้วตื่นมาแบบตกใจไปเที่ยวข้าเทะป้าเทะเรอตะกี้คู้ไว้หรอวันเท่าไปเห็ดโลดรตะกี้หมเที่ยวตะกี้มเที่ยวเลยมาเราเห็ดเที่ยวหาเที่ยวอ่ะหนนีก็ชวนเราเห็ดทางดลดวา่รอว่ต้องเที่ยวใชแต่ว่าพาเที่ยวเราห้มันนก่อนเถนะ รถไถได้น้องอย่าฆ่าได้บนไก่น้องเปานไปแก่เป็นานหาแก่ข่าอีกได้แก่ข่าไปขายเปนทางให้พอแก่ทาง้าแใ่เธอไงเนาะในโอกาสเลยวะจะได้หมูคือกินนั่น่กินถาเขาบอกินถาตัวไปไปซาบะลูกเลยเนาะไปซาขาอนญ่ยปิดคลิปก่อนซะทั้งนั้นก่นหมดแล้ เพราะว่าโมเมนต์ยังไงเขาไปคนไปซื้อเลยหม่จิกินก็คือเน่ากันนะพีะ่น้องเลยเนาะไปซะพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้แมงมิวกาซีราเด้อป่าลุงโดยโดยสบายดีสบายดีกันบ่สุขสุขคนวินเนาะีวอยนะโดอบอุ่นด้ป้ไ เสียพืชเครื่องถ้่วได้ประงามเห็ดนี่มาตต่จริงใจนี่มาตต่เริงใจ